สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดหมูใส่หน่อไม้ดองค่ะ วัตถุดิบที่เราทำวันนี้ก็หาง่ายๆ ใช้หมูเป็นหมูติดมันนะคะ จะแกงอร่อย พริกแกงเผ็ดอันนี้โขลกเองค่ะ เพื่อนๆถ้าทำอาหาร มีแกงเผ็ดก็ทำเอาไว้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกะทิใช้เป็นกะทิขวดสำเร็จรูปหน่อไม้ดองเราดองเองค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่บ้านยุคทีจะทำมาฝากนะคะ วิธีทำหน่อไม้ดอง ปรุงนัวด้วยน้ำปลา รสดีแต่งกลิ่นหมู น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ผงนัวตามที่ชอบค่ะ พริกแดงจินดาอันนี้เอาไว้แต่งสีเวลาเราทำเสร็จนะคะ แล้วก็มีมะกรูดฉีก ใบมะกรูดสำหรับแต่งกลิ่น มีน้ำเปล่าสะอาดไว้เพิ่มเติมเวลาน้ำไม่พอนะคะ เราล้างต้มให้สะอาดเลยนะคะ เอาให้ ความเค็มลดลงถึงจะแกงอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยมา ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง เทกะทิลงไป กะทิขวดนี้ปริมาณของกะทิจะอยู่ที่ 250 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ค่อยนำพริกแกงของเรามาใส่ลงไป พริกแกงอยู่ที่ปริมาณ 80 กรัมค่ะ ตามสัดส่วนที่ทำในสูตรนี้ แล้วก็เคี่ยวกะทิจนแตกมัน แล้วก็นำพริกแกงของเรานำมาผัดต่อ จน สุกดีนะคะ น้ำกะทิกับพริกแกงเดือดก็ ค่อยนำหมูของเราล้างสะอาดเลยนะคะ ค่อยนำลงมาใส่ลงไปคั่วไปผัด ให้หมูสุกในระดับหนึ่ง แล้วก็ค่อยนำ หน่อไม้ที่เราล้างต้มจนสะอาดจนไม่มีกลิ่นหน่อไม้ดองแล้วนะคะ แบบนี้ถึงจะอร่อย เพราะว่าหน่อไม้ที่เราดองไว้มันจะเป็นกลิ่นค่ะ กลิ่นจะแรงมาก ล้างน้ำสะอาด 3-4 น้ำบีบคั้นออกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาต้มในน้ำเดือดอีกที ต้มเสร็จ ใช้กระชอนตักออกมาแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกที แม่บ้านอีกทีจะทำแบบนั้นค่ะ พอเราใส่หน่อไม้ลงไปกับหมูเราก็ เคี่ยวผัด ให้สุกทั้งสองอย่างค่ะ แล้วค่อยมาเติมน้ำเปล่าสะอาด น้ำเปล่าสะอาดแม่บ้านอีกทีก็ เทใส่ในขวด กะทินะคะ เพื่อวัดปริมาตร วัด ให้ได้อยู่ที่ 250 มิลลิลิตร แล้วก็เติมอีกถ้วยเล็กก็เป็น 300 ที่เติมเพิ่มลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีหมูที่เราเตรียมเอาไว้ น้ำตาล ผงนัวก็ ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ ทานได้ก็ค่อยใส่ เพราะว่าผงนัวส่วนใหญ่แล้วมันจะมี ผสมอยู่ใน รสดีอยู่แล้วค่ะ หน่อไม้เราจะฝานเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นหน่อไม้อ่อนค่ะ ช่วงนี้หน้านี้ฤดูกาลของหน่อไม้หาง่ายๆ แล้วก็ พอเติมน้ำเปล่าลงไปรสมันจางแล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไปอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คือตามสูตรนี้ที่ทำ ก็จะออกมาพอดีเป๊ะเลยนะคะไม่หวานมากเกินไป หมูกับหน่อไม้ก็ สุกได้ที่แล้วเราค่อยนำ พริก แดงจินดาของเราผ่าแล้วก็ล้าง เอาเม็ดออกให้หมดนะคะ ใส่ลงไปแต่งสีสัน ปกติแล้วแกงหน่อไม้มันจะมีรสเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่พอให้เป็นสีสัน แล้วก็เติมสีสวยและกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดฉีกอีกครั้งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วในพริกแกงเราก็มีครบอยู่แล้วค่ะ สมุนไพรต่างๆ นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาไฟ เตรียมตักใส่ภาชนะเสิร์ฟได้แล้วค่ะ แกงเผ็ด หมูใส่หน่อไม้ดอง เมนูอาหารทำง่ายๆ ใช้ผักตามฤดูกาล หน้านี้หน้าหน่อไม้ค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ